สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพามาชมนะคะ เข็มขัดจระเข้ของผู้หญิงนะคะไซส์หนึ่งนิ้วนะคะ นี่ราคาเบาๆเป็นราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะ วันนี้นุกก็หยิบมาทุกสีที่มีในสต็อกเลยนะคะณตอนนี้นะคะ นี่นะคะ เริ่มตั้งแต่สีสีเหลืองเลยสีแรกนะคะคุณลูกค้าเอาละค่ะเดี๋ยวนุกให้รายละเอียดสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับเข็มขัดจระเข้นะคะ เป็นส่วนบริเวณหนังท้องปล้องจระเข้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ขนาดหนึ่งนิ้วหรือหกหุนนั่นเองนะคะ ความยาวนะคะคุณลูกค้าไล่ไปตั้งแต่ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า นิ้วนะคะ บางเส้นก็ไม่ถึงนะคะนะคือแต่ละเส้นนะคะ ความยาวจะไม่เสถียรภาพนะคะคุณลูกค้าเห็นไหมคะความยาวไม่เท่ากันนะคะ เอาเป็นว่าน้องนุกขอกำหนดไว้ที่สาวไซส์ เอ็กซ์ แอล ต้นๆนะคะ ใช้ได้ค่ะนะนุกเป็นสาวไซส์ L นะคะ เหลือเยอะอยู่นะคะ สาวไซส์ เอ็กซ์ แอล ต้นๆได้นะคะ โอเคนะคะ ราคาโปรโมชั่นที่นุกจัดจำหน่ายก็คือราคา เจ็ดร้อย บาทนะคะ นี่เป็นโปรที่ถูกที่สุดและไม่เคยทำโปรราคานี้เลย นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าหัวเป็นหัวออโต้นะคะ เป็นหัวเหล็กแบบนี้นะคะ เป็นหัวแม่เหล็กแบบนี้ หัวเหล็กนะคะ คุณลูกค้าสวยมากเป็นโลโก้จระเข้ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากจะเปลี่ยนหัวเข็มขัดที่ตัวเองมีอยู่แล้วที่บ้านสามารถเปลี่ยนได้ง่ายมากนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนหัวได้นะคะ หัวออโต้นะคะ ใช้งานง่ายไม่ต้องเจาะรูนะคะ คุณลูกค้าคะ น้องนุกมีสีเหลืองนะคะ สีเหลืองสวยมากๆเลย เดี๋ยวให้ชมงานใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ นี่เลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทถูกมากนะคะ ถูกมากจริงๆนะคะ ราคานี้ดีมากนะคะ คุณลูกค้า เพราะว่าถ้าคุณลูกค้าไปเจอที่อื่นนะคะ ราคาไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย แน่นอนนะคะ ตัวนี้นุกเคยโปรไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย เลยนะคะ ตอนนี้ลดเหลือแบบ เจ็ดร้อย แบบ อื้อหือ ถูกมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวนุกพาไปชมสีต่อไปต่อเลยนะคะ เจ็ดร้อย บาทนี่น้องนุกส่งฟรีและมีของแถมให้เหมือนเดิมนะคะ น้องแถมพวงกุญแจน้องช้างให้หนึ่งชิ้นเป็นน้องช้างปลากระเบนแท้นะคะ แล้วก็จัดส่งฟรีเหมือนเดิมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มเหมือนเดิม ต่อไปนะคะนุกจะพาชมสีชมพู นะคะ นั่งทำคลิปแบบนี้เลยดีกว่าเพราะว่า <laughs> นะคะ ถ้ายืนนี่ต้องมาก้มก้มหยิบของอีกนะคะ คุณลูกค้าจะเวียนหัวเอานะคะ น้องก็เลยสะดวกแบบนี้นะคะ นั่งทำคลิปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูน้องจะมีสีชมพูนมนะคะ เป็นโทนชมพูนม นี่ค่ะ สวยแบบนี้เลย คุณลูกค้ามีสามเส้นนะคะ มีสีละสามเส้นค่ะ สินค้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ หนังแท้นะคะ ลายหนังแต่ละเส้นจะต้องไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ แม้กระทั่งสีคุณลูกค้า สีของแต่ละเส้นก็จะไม่เท่ากันนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือโทนชมพู ชมพูนมนะคะ อ่ะ ผ่านไปสำหรับชมพูนม ต่อไปค่ะ ชมพูเข้ม เดี๋ยวนุชจะเทียบชมพูเข้มกับชมพูนมให้ชมนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือชมพูเข้ม ความยาวไม่เท่ากันนะคะ หนึ่งนิ้วนะคะ ขนาดหนึ่งนิ้ว ความยาวไม่เกิน สี่สิบห้า นิ้วนะคะ โอ้แม่แม่ <laughs> นี่ค่ะ ความยาวไล่ไปตั้งแต่ สี่สิบเอ็ด นิ้วเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ อันนี้คือสีชมพู สวยมาก เจ็ดร้อย บาท ขายถูกมากนะคะ เดี๋ยวเทียบสีชมพูสองสีให้ชม สองโทนนะคะ เผื่อคุณลูกค้าตัดสินใจนะคะ นี่ค่ะ สองโทนนี้นะคะ ชัดมากแม่ สวยมาก เด่นมากนะคะ ใส่กับกางเกงยีนนะคะ เสื้อยืดเท่ระเบิดระเบ้อเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามีหัวเข็มขัดที่เป็นหัวโปรดอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถนะคะ เปลี่ยนหัวได้เลยนะคะ ต่อไปสีแดงสดค่ะ แดงสดก็มีประมาณสามเส้นนะคะ โอ้โห สีแซ่บมากเลยค่ะ สีแซ่บมากค่ะ งานเย็บสวยละเอียดเนียนทุกจุดนะคะ และที่สำคัญสินค้าเป็นสินค้าเกรดส่งนอกเลยนะคะ คุณลูกค้าคะเป็นเกรดพรีเมียมแน่นอนนะคะ ซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังค่ะ หนังแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่แท้ น้องนุกยินดีคืนเงินสิบเท่านะคะ คุณลูกค้าดูนะคะ หนังจระเข้แท้นะคะ สวยเงางามนะคะ ทุกเส้นแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละเส้นจะไม่เท่ากันนะคะ ต้องย้ำก่อนนะคะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งไซส์คุณลูกค้ามาได้เลยนะคะ ว่าคุณลูกค้า เอ่อ เป็นสาวไซส์ไหนนะคะ เดี๋ยวนุกจะเทียบไซส์ให้นะคะ S M L นะคะ ได้แน่นอน free size นะคะ S M L นะคะ ต่อไปสีส้มนะคะ สำหรับแดงมีสองโทน อ่ะหนูโชว์แดง แดงเข้มก่อนแล้วกัน แดงเข้ม กับแดงสดนะคะ เดี๋ยวนะคะ หา หาโทนแดงเข้มอีกเส้นหนึ่งก่อน มีสีให้เลือกมากมายหลากหลายนะคะ ช่วงนี้คุณลูกค้านะคะ ราคาถูกมากเลย ลูกค้าขาถูกจริงๆ เจ็ดร้อยบาท อื้อหือ ไม่รู้จะถูกยังไงอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีแดงนะคะ มีสองโทนด้วยกัน เดี๋ยวหนูจะเทียบโทนให้ มีแดงสดกับแดงเข้มแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ อ่ะ ชอบโทนไหนก็แจ้งน้องได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้แดงแล้วเราก็ต่อด้วยสีส้มนะคะ สีส้มก็มีทั้งหมดสาม สามเส้นนะคะ แต่ละเส้นนะคะ ลายหนังเอ่ย สีเอ่ยไม่เท่ากันนะคะ คุณลูกค้านี่นะคะ สีส้มนะคะ สวยๆ แจ่มๆ แบบนี้เลย ดูลายนะคะ น้องนุกอาจจะไม่ได้อัพภาพนิ่งให้ชมนะคะ น้องนุกก็จะทำเป็นคลิปให้ชมแบบนี้จะละเอียดกว่าชมในภาพนิ่งนะคะ คุณลูกค้า อ่ะ ต่อไปสีเขียว เขียวจะเป็นเขียวเข้มนะคะ นี่ค่ะ เขียวเข้มค่ะ อุ้ยสวยมากนะคะ สีเขียวเข้ม ราคาก็ถูกค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อู้หนังสวยหนังเงามากนะคะ จระเข้ยิ่งใช้งานหนังยิ่งสวยยิ่งเงานะคะ สีเขียวนะคะ โอเคค่ะ น้องไปต่อค่ะ เขียวก็มีสองโทนค่ะ มีเขียวใบตองและเขียวเข้มนะคะ อันนี้คือเขียวใบตองค่ะ นี่ เก๋ๆค่ะ เก๋มากจริงๆ อันนี้คือเขียวใบตองนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ <laughs> เพราะมีเฉดสีเยอะมากนะคะ ต่อไปค่ะ โทนแซบๆหน่อยนะคะ โทนนี้คือน่าจะเป็นโทนที่มาใหม่ล่าสุดเลยคุณลูกค้า น้องนุกเพิ่งได้มาเหมือนกันนะคะ เนี่ยโทนเนี้ยไม่เคยมาเลยนะคะ สีนี้นะคะ สีน้ำเงินสดหรือว่าสีฟ้าเข้มนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะเรียงดีๆก่อนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ สวยมาก ดูหนังนะคะ นี่ต้องดูต้องชมระยะนี้นะคะ ถึงจะเห็นว่าหนังสวยจริงๆ สวยทุกเส้นนะคะ สวยเพิ่งผลิตมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะโทนม่วงค่ะ สีดำไม่มีนะคะ ต้องย้ำก่อนว่าน้องนุกไม่มีสีดำนะคะ สีดำหมดนะคะ สีสีดำของหมดชั่วคราวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> สีม่วงค่ะ คุณลูกค้าสามารถแคปภาพนิ่งไว้เลยนะคะ รับสีไหนแจ้งน้องนุกได้เลยนะคะ น้องนุกก็จะนะคะ ปล่อยไว้ให้คุณลูกค้าแคปภาพแบบนี้นะคะ สีม่วงสวยมากแม่ โอเคค่ะ น้องนุกไปต่อที่สีต่อไปเลยนะคะ โอ้สีครีม สีครีมนะคะ เป็นครีมเบจที่ไม่ธรรมดา สวยมากนะคะ โอ้โห สวยจริงๆ สวยไม่พอราคาก็ดีด้วยนะคะ แม่ค้าใจดีนะคะ อือหือ ทักแชทนะคะ แคปภาพหน้าจอทักแชทนะคะ ฝากข้อความทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวนุกกลับเข้าไป confirm ให้นะคะ ถ้าเกิดสะดวกเก็บปลายทางคุณลูกค้าสามารถฝากชื่อที่อยู่และเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะ ต่อไปสีชมพูซากุระพิงค์ค่ะ แจ่มมากแม่ เป็นสีโทนมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ อ่ะสามเส้นหน่อยสามเส้น นี่นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะสีขาวมาเอ่อขาวมารยานะคะ สีขาวมารยารอบนี้จะได้มาแค่สามเส้นนะคะ จะได้มาแค่สามเส้นเท่านั้น นี่นะคะ น้องนุกอาจจะแบบยุกยิกยุกยิกนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้อยู่นิ่งๆนะคะ <laughs> เพื่อคุณลูกค้าจะได้แคปภาพแล้วจะได้ดูลายได้นะคะ สีขาวในในคลิปอาจจะดูแบบยากนิดนึงนะคะ แต่งานของจริงสวยมากสวยทุกเส้นนะคะ โอเค ต่อไปสีเทาสีน้ำตาลนุกจะขอโชว์เป็นแบบสีท้ายสุดเลย เพราะว่าน้ำตาลมีแค่ห้าเส้นค่ะ ได้มาแค่ห้าเส้น อันนี้สีเทานะคะ อือหือ เทาก็สวยค่ะ สีเทาก็สวยไม่แพ้สีอื่นเลย ดูคลาสสิกเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ สีกรม สีรองอันดับสุดท้าย <laughs> โอ้โห เฉดสีที่ไล่มานะคะ เป็นสีที่คุณลูกค้าเลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมคะ แคปภาพไว้พิจารณาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แคปภาพไว้พิจารณาได้เลยเด้อ อ่ะ นี้นะคะ สีกรมค่ะ ต่อไปนะคะ สีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้มสวยๆค่ะ มีทั้งหมดห้าเส้นนะคะ แต่คุณลูกค้าสามารถทักไว้ได้เลยนะคะ ทักแชทไว้ได้เลยค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ไซส์หนึ่งนิ้วนะคะ หรือหกหุน ความยาวไล่ตั้งแต่ สี่สิบเอ็ด ไม่เกินห้าสิบ ไม่เกิน สี่สิบห้า นิ้วนะคะ ต้องขออภัยด้วย สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบห้า นิ้ว แต่ละเส้นความยาวไม่เท่ากันนะคะ ราคาโปรโมชั่น เจ็ดร้อย บาทอย่างที่น้องนุกแจ้งไปนะคะ สินค้าหมดแล้วหมดเลย โอ้โห แม่เจ้านะคะ สินค้ามีตามสีที่นุกโชว์เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แคปภาพและทัก inbox มา มีของแถมให้ มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะคะ